สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะมารีวิว Daiwa Roynet Hotel แห่งเมืองฮาชิโนเฮะจังหวัดอาโอโมริค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าภายในห้องมีอะไรน่าสนใจบ้างไปเลย
เดี๋ยวสาวแซ่บก็มารีวิวให้ฟังนะคะ อันนี้พอเปิดประตูเข้ามานะ อย่างแรกที่เราเจอก็คือเป็นเตารีดนะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะมีตามพวก business hotel เนาะ ก็ไว้รีดกางเกงรีดเสื้อ เดี๋ยวไงเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะคะ อันนี้ก็มีหมอนให้นะคะ มีตัวสเปรย์ไว้ฉีดดับกลิ่น อันนี้ไม้แขวน แล้วก็มีรองเท้า slipper ให้นะคะ มีไม้ช้อนรองเท้าต่างๆ อันนี้อาหารเช้าเขาตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มนะคะ อันนี้ห้องนอนคนเดียวแต่ว่าเตียงกว้างมากเลย มีทีวี มีโต๊ะทำงานให้นะคะ แล้วก็มีโซฟาให้เนาะ เดี๋ยวดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็เป็นสไตล์นี้นะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ต่างๆ เตรียมไว้ให้นะ อ๋อ นี่ก็มีครบเลย นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น Face Hand and Foam อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไร เครื่อง เครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ อันนี้เพราะว่าวันนี้มาคนเดียวนะ อุปลุงไม่ได้มา ก็เลยมีเครื่องใช้สำหรับหนึ่งคน ถ้าเป็นห้องคนเดียวก็ถือว่ากว้างนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว อ๋อ วันนี้เขาก็จะมีเมนูเมนู อ๋อ โอเค นี่ มีโต๊ะทำงาน มีไฟ ชอบที่มีกระจกให้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แผ่นนี้อันหยัง โอ้ มีแบบเตรียมส่งไปรษณีย์ได้ด้วยนะ แล้วก็มีพวกสายแลน สายชาร์จต่างๆให้ดีงาม ดูห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่ห้องน้ำ ตู้เย็น ตู้เย็นไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำให้เราเลย อันนี้เราต้องกดสวิตช์ออนนะ ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์มันก็ไม่เปิดทำงานนะคะ อันนี้ complimentary โรงแรมนี้ประหยัดมาก ก็มีอุเม อุเมชะ ชาบวยนะคะ แล้วก็มิซึบะ อันนี้คืออะไร Instant Tea ก็คือเป็นชาเขียวนะคะ แต่ประทับใจ ไม่ประทับใจสิ งงงกับอุเมชะ น่าจะเป็นของดังของเขาแหละ เดี๋ยวต้องลอง แล้วก็มีเครื่องต้มน้ำให้ มีถังขยะค่ะ โอเค มีที่นอนนะคะ หัวนอนมีปลั๊กเสียบ อันนี้น่าจะเป็น เป็นอย่าง อ๋อ มีปลั๊กเสียบ แค่นั้น ตอนแรกคิดว่าเป็น ยู เอส บี แล้วก็มี แอร์คอน นะคะ เรียบร้อย รีวิวรวบรัดนะคะ เผื่อใครมาที่เมืองนี้เนาะ ก็เอาไว้ดูเป็นไกด์ไลน์ค่ะ นี่นะคะก็เป็น Facility ของโรงแรมไดวานะ ก็มีครบเลยนะ มีไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า มีตู้กดน้ำ มีน้ำแข็ง นี่นะคะ เขาก็เป็นช้อนใส่กัน ให้ ให้ใส่ถุงมือนะคะ ก่อนที่จะไปหยิบจับอาหาร ของโรงแรมไดวานะ สุดยอดไปเลย
お麺、お箸とおしぼりとお持ちください。
เขาก็ให้หยิบอุปกรณ์นะคะ ว่า เราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็หยิบกันมาเอง อืม คิดว่าเท่านี้แหละนะ โอเค
こちらへどうぞ。
อ๋อ อันนี้เป็นลายอาหารนะคะ เขาก็มีสลัด มีเป็นแบบ
こちらは一応サラダのお皿と取り皿後ろにありますので。
นะคะ เขาก็จะมีเป็นอาหารสไตล์อาหารเช้าญี่ปุ่นนะ มีปลาแซลมอน ปลาซาบะ อันนี้เป็น เป็นไส้กรอกนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ทอด ไหนดูกิวดู อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ แล้วก็เป็น ซาชิมิ ซาชิมินะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวซูชิ อืม แล้วเขาก็จะมีโซน ซุปต่างๆนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นพวก กับแกล้ม อันนี้ไข่ออนเซ็นนะคะ อ๋อ มีบงมีบ๊วยเนาะ โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปดูก่อนนะ นี่นะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นของเมืองฮาชิโนเฮะนะคะ แห่งอิวาเตะนะ ก็เป็นซุปปลาที่เขาจะใส่เซมเบ้นะ เซมเบ้กรอบๆลงไปในซุปด้วย ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวต้องมาลองชิมค่ะ นี่ก็หน้าตาเมนูอาหารเช้าของเรานะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบทำเวลานิดนึง โดยรวมค่อนข้างโอเคเลยนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ